ครับผมสวัสดีหมอรถทุกท่านนะครับผมกลับมาพบกับ Channel ดีๆ อีกครั้งนะครับ Best AutoShop นะครับ วันนี้เราอยู่ในตัวทาทานะครับ 2.2 นะครับ เครื่องเดิมนะครับตัวนี้ โอเคเรามาทดสอบ เครื่องวิเคราะห์ปัญหา นะครับตัวเก่งของเรานะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าดูนะครับว่า เข้าได้ไหมนะครับ อันนี้เข้าทาทาอินเดียนะครับ โอเคนะครับ ก็ เวลาเข้านะครับก็เข้าได้2แบบนะครับโอนเมนูก็ได้นะครับไปที่ ทาทาซีนอนตรงนี้นะครับ แล้วก็ เข้ามาที่ Vehicle Selection นะครับ เป็น Pick Up นะครับ เป็น Xenon นะครับ อันนี้ก็จะเป็นถ้า Domestic จะเป็นในประเทศอินเดียนะครับตอนนี้เป็น Export นะครับส่งออกนะครับ 2.2 ตัวนี้น่าจะเป็น ผมเลือก เป็น 2.2 Euro 2 Single Cab นะครับ ไปที่ Engine นะครับ โอเคเราก็เข้ามานะครับ ก็ list code ดูครับผม โค้ดปัญหาเดิมนะครับ Turbocharger นะครับ Underboost EGR นะครับ Fuel Real สามารถดูโค้ดได้นะครับในส่วนตรงนี้ครับ ที่ตรงนี้แล้วก็ กดแปลภาษาไทยได้นะครับส่วนตรงนี้นะครับ หรือกด Search นะครับ ทาทาอินเดียนะครับโค้ดก็จะ มา for code ตรงนี้นะครับ โอเค เป็น guideline ได้ดีครับแล้วก็ disk data stream เราดู sensor data มีอะไร airflow boost pressure rear pressure feedback engine data นะครับ battery แล้วก็ตรงนี้ข้างหัวฉีดนะครับ ตอนนี้รถยกเกียร์ลงมาอยู่นะครับ หรือแบตเตอรี่โวลเทจนี้เราก็ สามารถดูค่าหัวฉีดได้นะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ แบตเตอรี่ voltage ดูค่าต่างๆ โอเคครับ Data อันนี้โมดูลข้อมูลรถ เลขแชสซีนะครับ Special Function มีอะไร มี Write Data น่าจะเป็นเขียนพวกเลขแชสซีนะครับ แล้วก็ Injector Coding นะครับ รหัสหัวฉีดนะครับ ตรงนี้นะครับ แปลไทยตรงนี้ได้นะครับ โอเคครับผมก็รีวิวคร่าวๆนะครับ ก่อนจะส่งไปสุพรรณบุรีนะครับผม ขอบคุณครับ